สวัสดีน้องๆนักเรียนทุกคนเขากลับมาเรียนวิสาภาษาลาวน้ำขันอีกแล้วคือเก่าถุกทุงมือเนาะควมบทนเมื่อนี้ก็คือการผสมพันชนะกับสารเอื้อเป็นสารเสียงซ่านเวลาอ่านก็ต้องออกเสียงสันเดอและถ้าน้องไหนพร้อมที่จะเข้าสูบุเรียนใหม่แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่าคอมเมนต์ให้กำลังใจอาจารย์ในเดอร์ และถ้าพร้อหมดแล้วเขาก็มาเริ่มเพียรกันเลย เอื er. ้อเอื้อขอเอือกเอือกขอเอืออเือกขอเอือกเอืออขอเอือกเอืออขอเอือกเอือองอเอือกเงือกงอเอือก เงือกซอเรือกเรือกสอเอือกเรือกสอเอือกเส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 ือกหอเรือกเหือ เนื้อเอื้องเนื้อดอเอื้อกเดือกดอเอื้อกเดือกต่อเอื้อกเดือกต่อเอื้อกเดือกถอเอื้อกเทือกถอเอื้อกเทือกทอเอื้อก เือกทอเอือกเถือกนอเอื้อเหนือกนอเอือกเหนือกบอเอือกเบือกบอเอือกเบือกปอเอืออเบือกปอเอืออเบือก พอเอื้อเพื่อพอเอื้กเพื่กสอเอื้อเพืออสอเอื้กเพือกพอเอื้กเพืออพอเอื้อเพืออสอเอื้อเพือก มอเลือกเมือกมอเลือกเมือกหยอเลือกเยอกหยอเลือกเยอกรอเลือกเลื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 อก Kaz, kaz วเอื ah, kaz. Kaz, ้อเหือกวเอื้อเหือกหอเหือกเหือกหฮเหือกเหือกอฮเหือกเหือกอฮเหือกเหือกหอเหือกเหือกหอเหือกเหือก ngõ, lắc, ngược, ngõ, lắc, ngược. nhỏ, lắc, nhược, nhỏ, lắc, nhược. nhỏ lắc, nước, nọ, lắc, ngược, mỏ, lắc, mượt, mỏ, mượt. ล้อเลือกเลือกล้อเลือกเลือกหอเลือกเลือกหอเลือกเลืกอ,อก,ออก,ออกอและบทเรียนข้าในมือนี้ก็จบไปแล้วเนาะถ้าไผรห้ซึกว่าชึกใจกับวิดีโอนี้หูซึกว่าวิดีโอนี้ช่วยให้เฮาเขียนได้ดีขึ้นออกเสียงสระได้ดีขึ้นและยังให้การฮ็ดวิดีโอแบบนี้ออกมาอีกนอกจอย่าลืม กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์หรือว่าติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ในเด้อทุกๆคอมเมนต์ทุกๆก,ก,ก,การติดตามของพวกหลานจะเห็ห้อาจารย์มีกำลังใจในการให้คลิปดีๆแบบนี้ต่อๆไปและช่วงนี้อากาศหนาวแล้วเนะาะหวังว่านักเรียนทุกคนจะหักษาสุขภาพน่งเสื้อนาๆดื่มน้ำอุ่นๆพย,ยายามอย่ากินน้ำเย็นไยเนาะจะได้มีเสียงมาเฮียนอ่านอาจารย์อีกแต่ว่า เสียงอาจารย์ในมื้อนี้ก็ออกเป็นวัดแน่นอะหวังว่า,วานักเรียนจะฟังกันออกและบทเรียนขอ,ของในมื้อนี้ก็จบเพียงเท่านี้ขอขอบใจ